Edicom Podcast Podcast เพื่อการศึกษาและเทคโนโลยี
ครับคำสั่งต่อไปในกลุ่มของ on shake นะครับก็คือคำสั่งนี้ครับ คำสั่ง free fall นะครับในที่นี้เนี่ยนะครับในคำสั่งที่เหลือเนี่ยนะครับเป็น free fall นะครับ 3G 6G 8G เนี่ยนะครับ เราจะ มันจะเอาค่าแกน x แกน y แกน z เนี่ยนะครับ ไปประมวลผลทีนึงก่อน นะไปประมวลผลก่อน แล้ว ได้รูปแบบหนึ่ง แล้วถึงจะเป็นลักษณะของการตรวจสอบนะครับจริงๆก็เหมือนกับ shake นั่นแหละครับ นะ shake ก็คือการเขย่าครับก็คือการสลับระหว่าง แกน x แกน y แกน z นะครับ สลับไปสลับมานะครับเขาก็จะถือว่าเป็นการ shake ในที่นี้ free fall ก็คือใบไม้ร่วงนะครับก็คือร่วงหล่นนั่นเอง นะครับร่วงหล่น ร่วงลงมานะครับตัว micro:bit ร่วงลงมานะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยจะ test ให้ดูกับ simulator ก็ test ไม่ได้ซะด้วยนะครับก็รบกวน ผู้ฟังนะครับ ผู้ดูผู้ฟังเนี่ยไป test เอานะครับจากตัว micro:bit เองนะครับแต่ให้ทราบว่ามันสามารถเช็คได้ว่าเป็นการ ร่วง นะครับเป็นการร่วงนะครับเป็นการหล่น แต่ย้ำนะครับว่าหล่นในที่นี้เนี่ยจะไม่กระแทก นะครับเป็นลักษณะของการหล่นลงมานะครับแต่ไม่กระแทกนะครับ นะเพราะถ้าสมมติเกิดกระแทกมันจะมีอีก3คำสั่งรองรับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเขียนคำสั่ง free fall นะครับแล้วไปเขียนคำสั่ง 3G ด้วย มันอาจจะไม่แสดงผล free fall เลยก็ได้เพราะว่ามันจะไปแสดงผลการกระแทกแทนซะก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นอีก3คำสั่งก็คือการกระแทกนั่นเองนะครับ จากการทดลองนะครับ 3G นี่คือกระแทกแบบเบามากนะกระแทกตึกเดียวทำงานเลยนะครับ พอเป็น 6G เนี่ยต้องมีความรุนแรงสักเพิ่มสักนิดหน่อยละ นะครับต้องมีความรุนแรงเพิ่มสักนิดละ เนื่องจากว่า จริงๆมันเปรียบ เสมือนการตกลงมาลงบนพื้นนะครับแต่ไม่ได้สูงนัก นะถ้าเปรียบเทียบความสูง 8G ก็คงจะสูงที่สุดก็คือการกระแทกเลย นะครับอันนี้ก็เหมือนกับตกอย่างเงี้ยตกแรงซะหน่อยตกเบาๆอะไรประมาณนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะประยุกต์ใช้เจ้าตัว micro:bit เนี่ยไปตรวจสอบ อะไรก็ตามแต่ได้อีกเยอะพอสมควร นะครับเรื่องของการกระแทกเนี่ยนะครับ จะเอาไปประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์ที่ มีความปลอดภัยนะครับที่ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับผมเคยเห็นโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ นักเรียนใช้ ตัว เซ็นเซอร์ไปใส่ในหมวกกันน็อก นะครับเซ็นเซอร์ไปใส่ในหมวกกันน็อกแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่รถล้ม นะครับก็ จะให้โทรอัตโนมัติไปที่1669หรือ ส่งข้อความไปอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยโหเขียนโปรแกรมกันเยอะใช้ได้เลยนะครับตรวจสอบ นะ การกระแทกหรือถ้า บางคนโปรเจกต์เดียวกันเลยแต่เขียนไม่ดีเนี่ย นะหมวกเอียงสักหน่อย นะก็โทรแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งวุ่นวายพอสมควรเลยแต่ถ้าเมื่อเกิดปัจจุบันเราใช้ micro:bit เนี่ยนะครับโอ้ง่ายเลยครับ นะง่ายเลยตรวจสอบการกระแทกนี่ได้เลยนะครับเราอาจจะใส่ 8G ไปเลยก็ได้นะครับเมื่อมีการกระแทกแบบรุนแรงพอสมควร ถึงจะโทร นะประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะครับทั้ง4ตัวเนี่ย คงต้องรบกวนให้ไปทดลองเองเนาะ นะครับ โอเค นี่คือคำสั่ง on นะครับคือคำสั่ง on ในขณะเดียวกันเราก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยว่ามันเกิดสถานะอะไรเกิดขึ้น เห็นไหมครับ is check เห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่า มันก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการเช็คหรือเปล่า นะ เกิดเหตุการณ์ logo up หรือเปล่าเกิดเหตุการณ์ logo down หรือเปล่า เกิดเหตุการณ์กระแทกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับก็ให้ค่า true กับ false กลับมา โอเค นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นกับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับในรูปแบบของ การ กระทำที่มีความละเอียดมากขึ้นนะครับเราอ่านค่ามาพิจารณากันเลย นะครับ เพราะว่าจะอธิบายยาวพอสมควรนะครับเดี๋ยวไว้ คลิปถัดไปนะครับ
ติดตาม Educom Podcast ได้ที่ Podbean และ YouTube